หนังเขากำลังมาแรงนะครับ เรามาดูวิธีการออกแบบโปสเตอร์กันแบบมั่วๆนะครับ สังเกตว่าเนี่ยเป็นโปสเตอร์ของหนังนะครับ ก็ผมลองตีเส้นกลางลงมาก็สังเกตว่าสองข้างมันเท่ากันนะครับ ตัวละครหลักนะครับจะอยู่ตรงกลางนะครับ นั่งท่าแบบสองข้างเท่ากันนะครับ ตัวละครซ้ายมือเนี่ยเป็นตัวละครรองนะครับ ตัวละครทางขวามือก็เป็นตัวละครรองเหมือนกันนะครับท่านั่งเนี่ยสังเกตว่าจะบ่งบอก character ของตัวละครได้อย่างชัดเจนนะครับ background ด้านหลังเนี่ย ดูวุ่นวายและดูเบลอๆนะครับซึ่งทำให้เหมือนแบบอะไรกำลังวุ่นวายอยู่นะครับ เหมือนเร่งด่วนนะครับ มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลานะครับ แล้วก็จะเบลอๆเพื่อคัดตัวละครออกมาให้เด่น ขึ้นมาให้เราสังเกตได้ง่ายนะครับ เนี่ยใช้เทคนิคเบลอๆนิดนึงนะครับ ส่วนลงมาดูข้างล่างนิดนึงนะครับ จะเห็นว่าเป็นป้ายชื่อนะครับอของเป็นแถบแล้วกันนะครับ แถบที่เป็นเหมือนแถบเทปที่เราใช้ในที่ใช้ในขนส่งนะครับ เป็นสีธีมของ บริษัทนะครับก็สังเกตว่าฟอนต์ก็จะผอมสูง แล้วก็สังเกตว่าเส้นเนี่ยมันก็จะเอียงเนาะอย่างเงี้ยมันทำให้เหมือนเหมือนเป็นการเคลื่อนที่นะครับ ต้องเส้นเอียงนะครับใช้เส้นเอียงเนี่ยมันก็จะแบบ ดู เคลื่อนที่มีมี movement เล็กน้อยนะครับสังเกตว่าตัวหนังสือก็ต้องเอียงนะครับ ไม่ได้ใช้ตัวหนังสือตรงๆ ตัวหนังสือก็ต้องเอียงเพื่อให้เหมือนผอมสูงด้วยนะครับ ตัว เป็น ตัวตัวหนังสือแบบสมัยใหม่นะครับ modern นิดนึงนะครับ แล้วก็ผอมสูงแล้วก็ เอียงเอียงนะครับ ถ้าเอียงเอียงเนี่ยมันก็จะทำให้มันดู มี movement นะครับ เหมือน มันก็เหมือนมี speed อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีไฟนะก็ทำให้มันดูร้อนแรงนิดนึงนะครับ จริงๆมันทุกอย่างมันเกี่ยวกับ เนื้อเรื่องในหนังทั้งหมดนะครับ ถ้าเรา ดูหนังมาแล้วเราจะเข้าใจนะครับ ในหนังก็จะมีไฟมีอะไรเงี้ยนะครับ เราก็จะมีตรงนี้อีกนิดนึงไฮไลท์ไม่อยาก spoil มากก็ไปอยู่ในหนังกันมี แมลงวันนะครับ ถ้าเรา ซูมเข้าไปดูตรงนี้นะครับ ก็จะมีแมลงวันด้วยก็ สำหรับคนที่ยังไม่ดูก็ลองไปดูนะครับ ก็สนุกดีนะครับ สนุกมากด้วย <laughs> ไม่สนุกดีสนุกมากนะครับ อันนี้นึงนะครับ ก็จะมีอีกโปสเตอร์อีกอีกอันหนึ่งก็จะเป็นของ ของอีก Express หนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะใช้สีสังเกตว่าแถบนี้ก็จะใช้เป็นสีอีกสี ของบริษัทเขานะครับ ซึ่งให้เห็นถึงความแตกต่างให้ชัดเจนนะ อันนี้ก็ลองไปดูกันครับ วิเคราะห์แบบมั่วๆ ขอให้สนุกครับ บ๊ายบายครับ